สวัสดีค่ะ ขอเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะ ก็คือ มาพาทุกท่านเนาะค่ะ มาชมประเพณีบุญเดือนสี่เนาะค่ะ ก็คือฮีต 12 คอง 14 แต่ละเดือนของ บ้านเฮา ไทบ้านเฮา หรือว่าตามท้องถิ่นของเฮาเนาะค่ะ ก็คือก็จะเลือกมาหนึ่งพิธีกรรมก็คือบุญเดือนสี่ของบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็มีพิธีกรรมอีหยังแหน่เนาะค่ะ ก็คือเพิ่นก็สิมีสอยดาว หมอลำเนาะค่ะ ก็สิรำบวงสรวง พิธีกรรมต่างๆนะคะ ที่ พ่อและแม่ในหมู่บ้านของเฮาได้เคยเฮ็ดมานะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนของบุญเดือนสี่ของบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็บ่หลายเนาะค่ะ บ่มีหยังหลาย ก็คือ หนึ่ง เฮาก็ต้องแห่ อุปคุต พระอุปคุตนะคะ แล้วก็พระเวสสันดรเข้าเมืองเนาะค่ะ เข้ามาแห่อ้อมศาลาของเฮาอยู่สามรอบนะคะ แล้วก็สิมาทำพิธีอยู่ในวัดนะคะ พิธีกรรมต่างๆ แล้วก็ต่อมาเฮาก็สิได้มาแห่ข้าวพันก้อนเนาะค่ะ แห่ข้าวพันก้อนนี่ก็สิประมาณตี 3 ตี 4 เนาะค่ะ ของ ทุกอย่างเนาะค่ะ ประมาณตี 2 หรือตี 3 หรือตี 4 นะคะ เริ่มแรก แล้วก็พอดีเสร็จจากแห่ข้าวพันก้อนเสร็จ เฮาก็สิได้มาทำพิธีเนาะค่ะ ทางศาสนาก็คือฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะค่ะ ประจำปี แล้วก็สิมีการเทศน์ ขึ้นธรรมาสน์เทศน์นะคะ เทศน์ 13 กัณฑ์ของพระเวสสันดรนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟังได้รับทราบเนาะค่ะ ว่าการเทศน์พระเวสสันดรนี่คือเทศน์จั่งใดเนาะค่ะ พอดีเทศน์เสร็จเนาะค่ะ ก็สิเป็นการเสร็จพิธีแล้ว ยามมื้อเช้ามาก็สิได้ ทำบุญตักบาตรปกติเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพิธีการของบุญเดือนสี่ย่อๆนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ แล้วก็เป็นภาพสวยๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ชมได้เบิ่งนะคะ
ก่อนจากกันมื้อนี้ก็สิให้พี่น้องได้ชมประเพณีการฟ้อนรำบวงสรวงแห่บุญผะเหวดของชุมชนบ้านยางหล่อโนนน้ำย้อยของไทเฮา ว่าสวยงามส่ำใด ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญชมพร้อมๆ กันเลยเด้อจ้า
เสียงพิณดีดติดตรง เขาเรียกส่งกลองขับขาน ตุ้มเปิดตุ้มเปิดขบวนเชิญเขาแห่กัน โดดเด่นเป็นตำนาน คนอีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกันมา
คือบ่พาหมู่ คือบ่พาหมู่ลำ
บอกแล้วว่าคันบ่มีข่อยบ่ได้ลำ มีแต่ม่วนกันเฮฮา บุญน้อยและบุญใหญ่ บุญปีใหม่ออกพรรษา สุนทรีและเฮฮา ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด
เห็นปิดหน้าปิดตาแม่สาวบ้านใด
ฮีตคองและของเก่า อีสานเฮาบ่เคยลืม ต่อเติมและเสริมเติม บ่เคยลืมจำใส่ใจ
เป็นหยังแนวเป็น
และผู้ฟังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย กี่กรรมกี่การผ่านไป
โอ้
บ่เลือนหายจากคนอีสาน
เป็นมะเร็งเต้านม ตัดนมออก
จากคน
กะหมดแล้วนะคะ ของบุญเดือนสี่ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์และเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีค่ะ